Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า มาย้อนวันวานไปในยุคตลับเทป ซาวอาเบารองเท้าสเก็ต เล่นเกมกด กระโดดยาง ชุดคอซอง พร้อมกับความทรงจำที่หลายๆคนคิดถึง คุยไปเล่นไปกับเด็กเทป ในคุณพระนั่งเล่น
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ ช่วงนี้คือช่วงคุณพระนั่งเล่นครับผม วันนี้ไม่นั่งเล่นวันนี้เราจะนั่งคุยกันกับสามท่านนี้นะครับ พี่นีโน่ พี่กบ พี่ชมพู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าว
วันนี้ถือว่าคุย
เพิ่งมาเหรอ
พี่มานานแล้ว
อ๋อ
ถ้าเราย้อนไปวันนี้ถือว่าเราคุยกันสามค่ายเลยนะ พี่โน่ค่ายเลยครับ
ครับผม
คีตาครับ
คีตา
อ่าฮะ
พี่กบ
ผมอยู่มาถ้านับดีๆมีสามค่ายครับ
ครับ
สามค่าย
ค่ายที่ดังๆอ่ะ
ผมผมก็ต้องนับด้วยนะ
เออ
ผมก็ต้องนับด้วยนะถ้านับแบบกบเนี่ยเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ไปพ่วงอยู่ค่ายเดียวกับ
ล่าสุด เออ
ทำไมเราต้อง
เขาแต่พอมันเข้าปั๊บค่ายนั้นเจ๊งเลย
ทำไมต้องมาเอาชนะเรื่องนี้ด้วยฮะ
ไม่ผมอยู่มาสองค่ายแล้วเจ๊งหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
แล้วก็ย้ายอันสุดท้ายคือแกรมมี่
อ่า
อ๋อ
อยู่ซาวสเกลก่อน
อ่า
แล้วกำลังจะไปเคลียร์เทียกำลังจะออกตัดแผ่นเรียบร้อยเจ๊ง
อืม
เอง
อ่าแล้วก็เลยย้ายไปอยู่แกรมมี่
แล้วทางแกรมมี่เขาไม่รู้เหรอ
เออ เออ
เขาไม่กลัวมั้งเหรอ
เขาไม่กลัวหรอกบริษัทเขาใหญ่โต
เขาก็พิจารณาอยู่ว่าพวกเราเนี่ยเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด
ตายหมด
เออพี่ภูอ่ะ
ครับ
ค่ายอะไรครับ
ถ้าเอาที่รู้จักก็ อาร์ เอส ครับ
อาร์ เอส นะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนนั้นอยู่ค่ายชัวร์ออดิโอ
ไม่ถ้าพูดถึงค่ายชัวร์เราเรารู้จักในลูก
ครับ
เก่าแก่
ทุ่ง
สสมัยสมัยนี้ครับ
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยจะทำเพลงพวก folk song
อ๋อเหรอ
พี่ทำพี่ทำก่อนจะเป็นฟรุตตี้พี่ทำอัลบั้ม
อืม
folk song กับวงนานา
ชื่อวงเลยนะ
นานา
แล้วเป็นไงบ้าง
นานา
นั่นนะ
นานาเลย
ชัวร์นี่เมื่อก่อน
นานาก็คือแยกย้ายกันไปอยู่ซอยนานา
ชัวร์สมัยพี่พี่ภูทำในยุคนั้นเนี่ยพี่พี่ชัวร์เขาจะจะเน้นเรื่องอัดแผ่นนะครับ
ชัวร์ อ่
ครับ
อ่า
เขา
ยังเป็นยุ
า
จะเป็นอ่าเป็นยุคแผ่นเสียงที่
คแผ่นเสียงอยู่เลย
ที่นิยมไปอัดที่ชัวร์ถ้าอัดแผ่นเนี่ยเออถ้าชัวร์เนี่ยคือชัวร์เลยชัวร์
สมชื่อ
อ่าสมชื่อ
น่าชัวร์ชัวร์
อืม
อันนี้คือตอนเป็นศิลปินจริงๆก็คืออยู่ อาร์ เอส
อืม
ครับเขาเรียก
ครับ
เอาวะ
ว่าครบ
วันนี้เราจะมาคุยกันย้อนไปไป
แปดศูนย์ไหมพี่
เฮ้ยลึกอีก
อุ้ยถ้าลึกอีกนี่ไม่ใช่ อาร์ เอส แล้วนะ
ใช่
พี่อยู่ตั้งแต่รถซาวเลย
โอ้โห เออเอาเราจะล้วงกันแบบไม่ใช่ลึกอะเอาแบบอย่างอย่างไม่ถึงเลยอะ
ถ้าเราแบ่งเป็นยุคที่ดังๆก็คือแปดศูนย์
อ่า
เก้าศูนย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์
ก่อนก่อนหน้านั้น
คือก่อนต้องย้อน
คือจริงๆดังทุกยุค
ดวนรานยุคดังคนละ
ครับ
ยุคคุณชลินคุณอาสุเทพคุณอาช
แบบ
ก็ดัง
ลินอะไรพวกนี้ก็ดังเพียงแต่ว่ายุคแยกอย่างนี้ดีกว่ายุคแผ่นเสียง
ดัง
อายุแผ่นเสียงก่อน
ยุคเทปคาสเซ็ตยุคซีดี
อ๋อ
เออ
อ่า
ตามวิวัฒนาการ
เดี๋ยวถ้าเมื่อกี้ถ้าพูดถึงยุคคุณอาชลินน่ะ
ใช่ ครับอันนั้นเป็นแผ่นเสียง
ยุค ยุคนู้นน่ะเขาแบ่งกันยังว่าเป็นลูกกรุงลูกทุ่งแบ่งกันยัง
แบ่งแล้วฮะ
เริ่มแบ่ง
แบ่งแล้ว
เริ่ม
แล้วครับ
เริ่มแบ่งแล้วครับ
แบ่งเลยนะ
เริ่มแบ่ง
แต่
แบ่งแล้ว
เริ่มแบ่ง
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้า สุนทรภรณ์ก่อนหน้า
ก่อนหน้านั้นเกิดไม่ทัน
ยังยัง ลูกทุ่งกับลูกกรุงยังยังไม่แยก
คือจริงๆเนี่ยต้องต้องให้ยกความดีทุกอย่างนะเป็นครูของของเพลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือสุนทราภรณ์นั่นแหละ
อ๋อ
อันในยุคสุนทราภรณ์เขาแบ่งกันยังว่าเป็นลูกทุ่งลูกกรุงแบ่งกันยัง
เขาไม่แบ่งเขาถึงปัจจุบันถึงใครจะไปแยกเขาบอกว่าสุนทราภรณ์เป็นลูกกรุงไหมเขาบอกเขาไม่เป็นลูกกรุงเพราะเขาว่าเกิดก่อนลูกกรุง
เออ
อืม
เออ
เขาเกิดก่อนทุกอย่างแล้วในวงสุนทราภรณ์หนึ่งวงเนี่ยถ้าบ้านคนมีสตังค์จัดเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะไปเป็นวงแล้วก็มีงานเต้นรำกัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเพลงเขาจะมีทุกรูปแบบ
โอ
มีห้ลากหลายแนวมาก
หลากหลายนึกออกไหม
อืม
ถ้าเป็นหลวงประดิษฐ์ในสุขุมแต่งเนี่ยของสุนทราภรณ์จะเป็นแจ๊สเป็นสวิง
อ่า ครับ
อ่า
ให้คนที่เป็นนักเรียนนอกมาถึงมัน
ก็มี
เต้นรำอ่า
เต้นกันได้แบบเร็วหน่อย
อืม
ในแนวลูกทุ่งแม่พองนี่ก็ปลายสุนทราภรณ์
แม่ผ่องศรีวรนุชเนี่ย
อืม
พองศรีวรนุชเนี่ยก็ตอนนั้นยังไม่แยกไง
ครับ
ไปฟังก็เสียงแนวทุกอย่างเป็นแนวสุนทราภรณ์ที่มา
เอ๊ะแม่ผ่องแม่ผ่องศรีวรนุชนี่เป็นอะไรกับนุ่นวรนุชครับ
เออ
คนละอย่างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหยุดเรื่องเพลงหยุดเรื่องเพลงดีกว่าไอ้ประเด็นนี้น่าสนใจประเด็นนี้น่าสนใจกูเดี๋ยวพี่โน้ตเป็นอย่างนี้ถ้าเราคุยถึงยุคสุนทราภรณ์ในยุคนั้น เพลงสากลมายัง
มา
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 แล้ว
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 มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
แผ่นเหมือนกัน
จริงๆอ่ะเพลงสากลเนี่ย
แผ่นคลั่งแผ่นคลั่ง
คือแรงบันดาลใจของเพลงในประเทศไทยนี่แหละหมายความว่าก็พวกระดับรุ่นครูสุนทราภรณ์อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
เขาก็เอาจากต่างประเทศมาแหละ
ครูเอื้อเนี่ยก็คือฟังดนตรีจากแจ๊สของฝรั่งยุคห้าสิบหกสิบนู่นเลย
อืม
อืมเพลงแจ๊สเพลงบลู
ถือว่านิยมแพร่หลายพี่ช่วงนั้นเพลงสากลในยุคนั้น
คือจริงๆมันมาจากสากลก่อนเพราะว่าฝรั่งเอาไอ้แผ่นคลั่งมาเปิดไอ้ไอ้หมุนๆน่ะ
สากล
อ่ะ
นึกออกไหมมันก็เป็นการปลูกฝังให้ครูครูเขาได้ฟัง
ครับ
ถามว่าแพร่หลายไหมยังไม่แพร่หลาย
ยังไม่แพร่หลาย
ยังไม่แพร่หลาย
อยู่ในหมู่กลุ่มคนนิดเดียวครับ
ใช่ค่อนข้างจะเป็นคนชั้นสูงด้วย
เนี่ยถึงเกิดมาถึงเกิดมาเป็นเป็นลูกกรุงกับ
ใช่
ลูกทุ่งตอนหลังเพราะสมัยนั้นน่ะคนที่จะแตะสุนทราภรณ์ได้ส่วนใหญ่เป็นไฮโซรุ่นนั้นหมดเลย
ทุ่ง
อืม
คือนึกออกไหมชาวบ้านใครจะมาเต้นวอลคือ
เออ
มีหมดอะ ชาชาชาด้วยนะไม่ใช่
วอลสวิง
เป็นชาชาชาไม่ใช่สามชานะ
เออ
อ่า
สุนทราภรณ์เป็นชาชาชานะ
ตึงตึง
สามชานี่อีกอย่างนะสามชามันเป็นเป็น
เออ
ตึง
ชาชาชาไทย
ครับ
เฮ้ยเรามานั่งฟังโน่พูดนี่ได้ประโยชน์นะพี่ไม่รู้เรื่องหลายอย่างนั้นเนี่ยเออ
ไม่ใช่ คือเด็กๆไม่เด็กๆอ่ะผมทานผมทาน
อืม
หมายถึงว่า
เห็นวงสุนทราภรณ์เล่นสด
ฮะ
หมายถึงว่าเขาแก่กับเรา
ๆไม่แก่พี่ปูแก่กว่า พี่ปูแก่กว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ที่เราเรียนรู้เราเจอเราพบแล้วก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่เราเล่าให้ฟังด้วยอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่จริงๆถ้าจะพูดเพลงฝรั่งเพลงสากลเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่ห้าสิบหกสิบนะ อย่าง rock and roll อย่างโกหลังวังอะไรพวกเนี้
อ่า
เอลวิสไงเอลวิสเอาก่อน
ยอันนั้นเพลงเพลง rock and roll สมัยก่อนเนี่ยก็คือมีอิทธิพลกับเพลงไทยในสมัยห้าสิบหกสิบ
อันเนี้ยรูปรูปอยู่เห็นไหม
เอ้ย
อาจารย์สุรพลน่ะ
อ่า
อ่า
อาจารย์สุรพลก็คือเอลวิสเพรสลีย์
สิบหกปีเนี่ย
ดู ดูดูผมไง
ทรงผม
เออ
ดูไอ้ที่ลูกทุ่งมาปักเลื่อม
อ๋อการแต่งกาย
เสื้อ
อ๋อเออเออเออ
แล้ว
จอห์น
เออ
แล้วจริงๆเป็นเป็นลูก
เอาพี่เด้เอาพี่เด้เอาพี่ลองดูดิมาจากเอลวิสหมด
เราจัดว่าเป็นลูกทุ่งใช่ไหมแต่ว่า
เออ
ใช่เมื่อก่อนเป็นบลู
เป็นบลูส์นะ
สิบหกปีแห่งความหลังเนี่ยเพลงเนี่ยดนตรีเป็นบลูนะ
อ่า
บลูเห็นไหม
อืม
ผมรู้แล้วควรจะชวนใครมา
ใช่ครับ
จิ๊บจิ๊บวสุ
จิ๊บแล้วสุ
อ๋อ
อันนี้ยาวเลย
โอ้
ป่าแต่อันนั้นเขาจะนู่นเลยนะรุ่นเอลวิสเลยนะ
เออ
ครับผม
เออเขาเอลวิสจ๋า
เขาศึกษา
ขนาด
เลย
เลย
ตอนนี้นะเออ no no เออกูปวด ปวดปวดเยี่ยวเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนไปแล้ว
เขาไปอย่างนี้เหรอ ไปอย่างนี้เหรอพี่
โอ้มันหนีบไงมันเดินเดี๋ยวลาด
อ๋อ
พาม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  ไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บ
แล้วพอกลับมาพอกลับมานั่ง
ออกมาอย่างสบายใจ
ฮานฮานถึงจะลงได้
แล้วเพลงไอ้เพลงสากลที่เฟี้ยงแก้วก่อนอะ
ฮะ
นั้นบิลลี่โจ
อ๋อ
You may be right
You May Be Right
เอออยู่ไม่เป็นไร
You may be right
หนึ่งเก้าแปดห้า
วิ่งแนวแนวแนวนั่นแหละ
เตียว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 ตีกันแล้ว
ในในเนื้อเพลง
เนื้อเพลงเขาบอกอย่างนั้นอยู่แล้ว
บอกเลย ครับ
Friday night I crash your party
อ๋อเหรอ
อ่า
เออก็คือ
ปวดเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว
ป่วนอ่ะป่วนป่วนปาร์ตี้เขา
คือ เพลงนี้ผมนึกถึงที่บ้านผมเลยนะ
บ้านแตก
บ้านแตกอีกแล้วเหรอ
ก็ฟาดแก้วแก้วแตก
แก้วแตก
เอ้ย
แค่แก้วยังไม่ถึงบ้าน
แม่
พอเพลงนี้ขึ้นนะ
คุยไม่สนุกซะละ
<laughs> พอเพลงนี้ขึ้นน่ะ บ้านนอกอ่ะในยุคสตริงคอมโบสตริงเนี่ยฝุ่นนี่จะคลุ้งเลยนะฝุ่นจะคลุ้งทั้งตีกันทั้งเต้นกันมันมากนะ
อ่า
เรียกฝุ่นตลบ
เออฝุ่นตลบ
ใช่
เพราะว่าก่อนฟลอร์จะเป็นดิน
คือ ใช่แต่ว่าเพลงเพลงไทยกับเพลงสากลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย delay นะ เราจะ delay กว่าเขาประมาณสองปีสามปีตลอดกว่าจะมาเมืองไทยเป็นที่นิยมได้เนี่ย
กว่าจะรู้จัก
เหรอ
delay เออจะ delay หมด
หมายถึงว่าต่างประเทศเขาดังกันไปแล้ว
ตามดังไปแล้วอ่ามันก็จะ delay มาเมืองไทย
แต่พอ
หมายถึงช่วงต้นๆนะ
อีกสองปี เนี่ยพอบอกอย่างบอกว่าพอหกสิบ หกสิบเนี่ยอิทธิพลเพลงฝรั่งกับเพลง เพลงจีน จะเข้ามาเยอะเอามาใช้แต่งลูกกรุงก็มี
ครับ มาแปลง
อ่ะถ้าเป็นถ้าอย่างอย่างลินจงบุญนักรินเนี่ย
อ๋อ
อ่าอาลินจงร้องไว้ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้อ่ะ เคยได้ยินไหมฮ่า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  ฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันคนยุคไหนวะเนี่ย
เคยฟังไหม อันนี้นี่เพลงจีนไม่ใช่
เกิดปีไหนเนี่ย
อันนี้ก็เพลงจีน
เออ
แต่
อ่ะ
แกโกงอายุ
เพลงจริงเยอะมากนะ
เพลงจีนเอามาแต่งเป็นเนื้อไทย
ป่ะเนี่ยไปแจ้งเกิดช้าป่ะเนี่ย
เขาศึกษามาเยอะ
อ่า
อ๋อ
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นเพลงเพลงแจ๊สศรีสไลสุชาติวุฒิ
เออ
เพลงบาปมันก็มาจาก It's a Sin to Tell a Lie ของฝรั่งลอกมาทั้งทำนองจังหวะหมดเลยนะ
ใช่ ปอลอฉันรักเธอพี
พอเราจะรักเธอพี เอส I love you
เอส I love you
แสดงว่าเมื่อก่อนเรื่องลิขสิทธิ์ยังไม่
ถอด
ไม่มี
คือ
ไม่มีเลย
คือคือเมืองนอกเขามีแต่เรา
เป็นยุคอย่างนี้ต้องเรียกว่าเรียกว่าเขาเจริญก่อน
อ่า
เราเข้าไปศึกษาเนี่ยมันยังมันยังไม่สามารถที่จะ create หรือสร้างสรรค์ใหม่ได้จึงเดินตามแล้วก็ใช้การก๊อปปี้บ้างดัดแปลงบ้างก่อน
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจสมัยนั้น
cover อ๋อ
เนี่ยแล้วก็พอถัดถัดจากการก๊อปปี้มาเราก็จะตามมารุ่นรุ่นเจ็ดสิบ
แรงบันดาลใจ
อันนี้ก๊อปเจ็ดก๊อป
อ่ะ ก๊อปเต็มเต็มเหมือนกัน
อันนี้ก๊อปเต็มเต็มเลย
อันนี้ถือว่าเพลงยุคนี้เพลงสากลแพร่หลายยังฮะเจ็ดศูนย์
อ่า เนี่ย จะสูญแพร่หลายแล้ว
เกิดวงวงสตริงดังๆในในบ้านเราหรือยังฮะ
เยอะครับเยอะ
ดีอิมมายังดีอิมมายัง
ถ้าเจ็ดมาแล้วครับ
ดีอิม
มาแล้วเนี่ย
ดีอิมมาแล้วครับ
ดีเอ็มมาเป็นยุคแรกเลยเป็น
ยุคดีอิม
ใช่
ยุคแรกที่ เขาเรียกว่าค่อยแต่งเองแต่ว่ามีอิทธิพลของเพลงสากลเพราะว่า
แต่งเองแต่งเพลงเอง
The Impossible เนี่ยเป็นวงไทยที่ไปเล่นดนตรีอยู่เมืองนอกวงแรกๆทั้งวง
เพราะจากจากดีอิมแล้วก็มาแยกเป็นพีมไฟของพี่ดอน
อ่ะดอนสอนระเบียบ
อ่า
ใช่เปล่า
ถูกต้องครับ
ใช่
เออ
เดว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 
แตว
พี่จี๊ด
เดวเดว
แตว
พี่จี๊ด
เดว
แตว
พี่ดอนใกล้ๆกัน
สวรรค์ปิด
เออสวรรค์ปิด
ครับ
อ่า
ใช่
สวรรค์ปิดแล้วก็เนี่ยพี่ดอนจะดังสวรรค์ปิดผมเล่นโฟกซองผมเล่นอยู่จำได้
อ้าวจาก
ครับ
The Impossible
อ่าดีอิม
ครับมาพี เอ็มไฟว์
ชาตรีอะ
เนี่ย
ชาตรี
ดีอิมดีอิมชาตรีมาเนี่ยหลังโฟกอีกเป็นสตริงคอมโบแล้วไงที่บอก
นี่
อุ้ยถ้าเล่าประวัตินี่วงชาตรีเนี่ยเขาประกวดโฟกซอง
โฟกซองเหมือน
อ่าเขา
ครับ
กัน
ประกวดโฟกซอง
ชิงถ้วยพระราชทาน
เออ
วันที่วงชาตรีเล่นออกทีวีเนี่ยพี่ก็ไปเล่น ออกทีวีเดี๋ยวเหมือนกันเล่นโชว์เล่นโชว์
อ๋อ
ช่วงช่วงกรรมการเก็บคะแนน
อืมรวมคะแนน
รู้จักกับวงชาตรีตั้งแต่เรายังเด็ก
เออ
อืม
และวงชาตรีมีอัลบั้มนี่แหละถึงเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเห็นพี่เขา แล้ววันหนึ่งพี่เขาก็มีอัลบั้มเฮ้ยเราก็น่าจะมีโอกาสได้สิอะไรอย่างนั้นคือแรงบันดาลใจ
โอ้แต่แต่ชาตรีเขายืนยาวกันนะ
โอ้แต่แต่ต้องย้อนนิดนึงนะดีอิมก็เป็นวงวงแรกที่ประกวด String Combo และได้ถ้วยถ้วยพระราชทาน
ใช่ ครับ
เออ
อ่า
แต่นั่นเป็นสตริงคอมโบอันนี้เป็นโฟก
String Combo
โฟกซอง
ซอง
อ๋อคนละประเภท
เป็นวงใหญ่
ครับ
อาจจะยุคนั้นมีชาตรี
ยังก่อนเรียงเรียงก่อนนะก่อนชาตรีเนี่ยจะเป็นดี
อดีอิม
ดี
อิม
ดีอิม
อิม
แล้วค่อยมาเป็น
แกรนเอ็กซ์
นาแกนเอ็ก
แกนเอ็กซ์
อ่า
ว่าแกนเอ็กกับชาตรีจริงๆใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อ๋อ
ใกล้ๆกัน
แต่คนละแนว
คนละแนวเลย
อ่า
มา Royal Sprite
Royal Spice
เออ
มา พี เอ็ม ไฟว์
เออเดี๋ยวพี่จี๊ดโรยันเนี่ยมาก่อนใช่ไหมมาก่อนชาตรีใช่ไหม
อุ้ยพี่จี๊ดแก่แล้ว
มาก่อนครับ
พี่จี๊ดกับ
สาธุโทษนะพี่จี๊ดไม่ได้ว่านะพี่จี๊ดแก่แล้ว
พี่จี๊ดเจ็ดสิบแล้ว
รุ่นใหญ่
ครับ
เจ็ดสิบเนี่ย
ใกล้ใกล้
ใช่ครับ
เออพี่จี๊ดรุ่นใหญ่
ใกล้ใกล้อาต้อยฮะ พี่ตู้ดิเลกอะประมาณนั้น
อ่ะพี่ตู้ก็เจ็ดสิบ
อ่ะ ประมาณนั้น
พี่ตู้เขา
อ่า
เออ
ก็ไปอยู่วงเหมือน
President อีก
เพรสิเดนต์อีก
กัน
อ่า
นั้นก็วงเพรสิเดน
เออ
ยุคเจ็ดสิบเป็นคาสเซ็ตนะพี่หรือว่าเป็นแผ่นอยู่
คัสเซ็ตครับอ๋อ
คาสเซ็ตอยู่
อ่ะแผ่น
แผ่นทั้งแผ่นทั้ง
แผ่นและ
ก็มี
คาสเซ็ต
คัสเซ็ตเริ่มเริ่ม
แผ่นและคาสเซ็ต
เริ่มเริ่มคาสเซ็ตเริ่ม
มี
คาบคาบเกี่ยวคาบเกี่ยว
มาแล้ว
ใช่
หกสิบกับต้นเจ็ดสิบในรถอ่ะมันจะมีคาสเซ็ตออกมาใหม่
มันเอ้ย
เขาเรียกแปด
เป็นตลับ
แปด track
แปดแท็ก
แปดแท็กเคยเห็นไหม
หนาๆเหรอพี่
เนื้อหนาที่เล่นโอ้โหเล่นเลย
นี่นี่เท่านี้เท่านี้เท่าเท่า
เออ
เสียบเข้าไป
เบต้า
ประมาณเนี้ย
เสียบเข้าไปเป็นใหญ่มากไม่มีตลับเล็ก
อ่า
ถือว่าอยู่นานไหมให้อันนี้อยู่นานไหม
ไม่นานไม่นาน
อันนี้แป๊บเดียว
ไม่นาน
อันนี้อยู่ประมาณไม่เกิน เจ็ดแปด ปีแล้วก็หาย
ไม่ได้ไม่
มา
ไปเลย
นิยม
มาเป็น prototype ของคาสเซ็ตอะ
ใช่เป็นต้นแบบของ
พอมาตรงนี้ปั๊บสักพักเดียวเขาก็พัฒนาเป็นคาสเซ็ตพอคาสเซ็
คาสเซ็ต
ใช่
ตมาอันนี้ก็ไปละ
มันก็เหมือน แอล ดี กับ ซี ดี อ่ะ
อืม
ตอนแรกออกมาเป็น
เลเซอร์
อ่
แอล ดี Laser
ดิส
า
Disc แผ่นใหญ่แล้วก็ในที่สุดก็เหลือแผ่นนิด
แผ่นใหญ่ๆ
ดีวีดี
เดียว อ่า
ดี วีดีเออ
ดีวี ดี
ยุคของคิตตี้เนี่ยตอนนั้นวงวงเยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับ
วงเยอะมาก
โอ้ย
เยอะ
เลย
มีใครบ้างพี่
คืออย่างนี้อ่า
มีฟรุตตี้
เล่าให้ฟังอย่างนี้ การที่จะได้เป็นศิลปินของแต่ละยุคไม่เหมือนกัน เคยคุยกับคุณอาชลินคุณอาเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยจะต้องเป็นเด็กเดินตามครูเพลง
อืม
ครูเพลงไปไหนไปกับลูกศิษย์ที่เป็นศิลปินแล้วไปร้องก็จะมีเด็กคอยเดินตามคอยบริการเดินตามเพื่อจะได้ หารอโอกาส
เอาเพลงนี้ไปร้อง
อ่า
ครูเพลงหยิบหยิบ
อ่ะเดินเดินไหนร้องให้ฟังสิเอาฝึกอีกหน่อยนะเพราะว่าฝึกได้ที่อ่ะแต่งเพลงให้ร้อง แล้วก็ให้ห้างแผ่นเสียงเป็นคนสนับสนุนทำแผ่นเสียงอ่านั่นคือยุคนั้น
พิจารณาเอา อย่างนี้ถึงจะมีสิทธิ์
ใช่ยุคนั้น
ยุคนั้น
จะเป็นแบบนี้
แต่ยุคพี่อะ
พอมายุคต่อมาก่อนพี่เนี่ยจะเป็นพวกการ X เป็นอะไรพวกนี้พวกนี้ต้องเล่นดนตรีให้แข็งเก่ง ประกวดก็ยังไม่ใช่เวทีของการเป็นศิลปินแต่สถานที่ที่จะทำให้ได้เป็นศิลปินคือไปเล่นกลางคืน เล่นในไนท์คลับ
ผับครับใหญ่ๆ
แล้วพอเล่นในไนท์คลับแล้วมี เอฟ ซี ไปตามดูโอ้วงนี้มี
ไปอ๋อ
เอฟ ซี เยอะ
คล้ายๆแมวมองกันเถอะ
ห้างแผ่นเสียงหรือค่ายเพลงค่ายเทปจึงจะไปชวนมาทำอัลบั้ม
เขาจะไปดู
ถึงจะมีสิทธิ์
ครับพอมารุ่นพี่เนี่ยก็จะเริ่มเป็นแบบเดียวกันแต่เป็นช่วงปลายละเล่นไนท์คลับเหมือนกันนะครับต่อมาก็จะกลายเป็นว่าเดินสยามแล้วก็จะมีสเกล
อ๋อ
ไปคอยเอ้ยหน้าตาดีอ่ะเอามาไหนร้องเพลงเป็นไหมเอามาฝึก
แสดงว่า แต่ยุคต่างกันเลยเนี่ย
แต่ละยุคต่างกันต่างกันใช่ครับ
ต่างกันเลยเนี่ย อ๋อพี่กบอ่ะมาไง
กบเปิดผับไง
ผมเปิดผับแล้วก็ร้องเพลงแต่ตอนนั้นคือไปเจอพี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ในละครและในละครนั้นน่ะผมต้องเล่นเปียโนร้องเพลง
ชนะพรม
Desperado
อืม
พี่แต้มก็เลยเห็นก็เลยชวนไปร้องไปทำอัลบั้ม
ถือว่า บังเอิญมาเจอบังเอิญมาเจอกัน
บังเอิญ บังเอิญเจอกันแล้ว
และบังเอิญได้เห็น
ใน อ่าและในในในละครได้ร้องเพลงไง
อ่ะ
เออ
แล้วจังหวะ
อ่า
จังหวะ
จังหวะช่วงนั้นของพวกเราค่อนข้างดีคือมันไม่ค่อยมีนักร้องใหม่เกิด คือมันไม่มีตัวใหม่ๆอายุเท่าๆเราไม่มีที่ดังก็คือเขาจะดังเป็นรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
คือน่าจะเป็น
เป็นรุ่นใหญ่กว่าเราหมดแล้ว
น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะคือ ความสนใจมันจะต้องเกิดจากกลุ่มของคนที่ชอบฟังเพลงจึงมี skill ยุคนั้นวัยรุ่นยังไม่ค่อยสนใจที่จะเป็นศิลปินนักร้องเท่าไหร่จะต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆอย่างอย่างเงี้ยอย่างโน่อย่างอย่างกบคือพอเขาสนใจฟังหรือแม้กระทั่งอย่างพี่เนี่ยคือเราชอบไง เราไม่ได้เล่นเพราะมีเป้าหมายว่าเราจะไปเป็นศิลปินนะยุคนั้นไม่ได้คิดแบบนี้
ชอบเฉย
เล่นเพราะชอบ
อย่างผมผมมีวงเนี่ยมหนึ่ง มีวงดนตรีรวมตัวกัน
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโอกาสจะไปเป็นศิลปินมันเป็นยังไงวะ
อ่าใช่
มองไม่เห็น
เล่น
คือ
มอง
ไม่ไม่
ขอให้ได้เล่น
ไม่เห็นเลย
อ่าแค่ชอบ
ขอให้ได้เล่นให้ได้ร้อง
ชอบ
ได้ไปเล่นงานบ้านเพื่อนดีใจตายแล้ว
เท่แล้ว
สนุกแล้วแค่นั้นก็เท่แล้วถือว่าดีใจแล้วแหละ
โอ้ย
พี่ทำวงเสร็จไปเล่นงานบวชใครไม่รู้ว่าพี่ชายของคนรู้จักเงี้ย
อ่า
เล่นตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืนตอนนั้นอายุสิบห้านะ เล่นบางกรวยอ่ะนึกถึงนึกถึงเมื่อสี่สิบที่ปีที่แล้วบางกรวยเป็นปลาเป็นป่าเออ
ป่าทั้งนั้นเลย
ลึกมากเล่นเสร็จปั๊บเที่ยงคืน ให้ กลับมาบอกไม่ได้ให้ตังค์นะให้เหล้ามาขวดหนึ่งเด็กอายุสิบห้าก็ไม่กินเหล้าก็เดินถือเหล้ามาตั้งแต่บางกรวยยันดินแดงอ่ะมาเช้าเอาที่ดินแดง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหบางกรวยยันดินแดงเหรอ
เช้าที่ดินแดง
ใจรักตอนนั้นใจรักจริง
<laughs> เดินเดิน เออคืออยากเล่นอ่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ไป
อยากเล่น
เอออ่ะพี่โน่อ่ะมาไง
ก็คล้ายๆกันผมผมทางเดียวกันไงผมกับกับกบคือผมมาประกวดร้องเพลงเล่นๆที่จุฬาไม่ได้เคยคิดอะไรหรอกประกวดกะเอา popular vote
อ่า
เพราะว่าเออเราก็
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะยังไงกูก็ได้ตอนตอนรอบเข้าคัดคัดเลือกอะร้องเพลงชลัดเมื่อก่อนเราชอบฟังชลัดเดอะแฟลชกันอย่างที่บอก พอมาถึงปั๊บก็ร้องชลัดตายแล้วชลัดมาเป็นกรรมการเว้ยเปลี่ยน ก็ไปดึงเอาเพลงคนึงครวญของแม่โจ้เพ็ญศรีพุ่มชูศรีเพลงสุนทราภรณ์มันเป็นจังหวะสวิงผมน่ะไม่ได้อยู่ซียูแบนแต่คนชอบนึกว่าผมอยู่ซียูแบนคือวงของจุฬาเพราะผมว่าโทษนะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเลยเวลาเมาแล้วชอบขึ้นไปร้องแล้วทำไม
เสมือนว่ากูเสมือนว่ากูอยู่ซียูแบน
กูจะร้อง กูจะร้อง
เออ
กูอยู่วงนี้
กูจะร้องเกเรนะ
เออ
ดันชนะไง
อืม
พอดีพี่แต้มเขาก็ชวนถามว่า อยากออกเทปไหมสมัยนั้นออกเทปนะอยาก
เขาเรียกออกเทป
อ่าออกเทป
ออกเทปไหมอยากออกเทปไหมเราบอกถ้าพี่แต้มทำผมก็ออกเพราะเราชอบอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นชวนวันนั้นอาจจะไม่รับปากเราก็เออมาปรากฏว่าไปถึงสมัยนั้นคนที่เทสเราคนแรกพี่ปันสวงก็เป็นคนเอาเทียบคีย์ร้องเพลงกันในห้องอ่าเขาเล่นเปียโนก็เลยร้องมาก็เลยไล่มาเป็นพี่ตุ่นอะไรมาหมดมาทำให้
อ่าเขาเป็นเล่นเปียโนเขาเล่นเปียโน
ก็ทำเพลงแล้วก็ออกมาพอเข้าทำเพลงเสร็จครบทุกเพลงก็เข้าครีเอเทียก็ค่ายสุดท้ายของที่กบกำลังจะเข้ากำลังจะเซ็นสัญญาพอ
นั่นแสดงว่าโน่ก่อนก่อนกบเหรอ
ก่อนก่อนฮะ
ก่อนก่อนก่อนแต่ว่าพอรวมกันมาหมดเรียบร้อยพอเข้าครีเอเทียปั๊บใช่ไหมครีเอเทียเจ๊งสมัยนั้นเราก็ไม่รู้อะไรพี่แต้มก็ยกหมดทั้งทีมเนี่ยก็มีพี่แต้มพี่ปันมาริวัน
อ๋อ
ลวิวัน
วรวิวันจินดาวิยดา
ผุษชา
พุทธชากบนีโน่เนี่ย
ยกไปทั้งยวงเลย
เออยกไปหมดเอาทุกคน รับทุกคนไม่เอาไอ้โน่คนเดียว
แต่
เขาบอกเหตุผลไหมพี่
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกเหตุผลอะไร
คนขี้เหงาเนี่ยนะ
คือไอเหตุผลเนี้ยวันหลังอยากรู้ต้องไปถามพี่แต้มกับพี่เต๋อมีสองคนที่เขาคุยกันเขารู้
อ๋อ อาจจะเป็นอย่างนี้
โทษโทษ
แต่
ต้องรีบถาม
พี่แต้มไม่เคยบอกเหตุผลนี้
ต้องต้องรีบถามพี่แต้มแล้วล่ะเดี๋ยวจะไม่มีใครรู้แล้ว
ไม่ใช่พี่แต้มก็เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะพี่แต้มอ่ะผมก็บอกพี่แต้มบอกว่าพี่แต้มไม่เอาแล้วไม่ออกแล้ว
พอแล้ว
ผมเรียนต่อแล้วไม่เอาแล้ว
แต่ตอนนั้นทำเพลงแล้วยัง
ทำเสร็จแล้วร้อยแล้วไปนะพอนะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูขออีกเครื่องหนึ่งเขาก็ไม่อยากปล่อยไปเออเขาก็มาหาพี่สมพงษ์
อ๋อเหรอ
คือเจ้าของทีวีทันเดอร์ปัจจุบันเนี่ย สมัยนั้นคือเจ้าของคีตา
ครับ
อ่า
อ่าตอนนั้นคีตามีใครบ้าง
มี ออฟพงษ์พัฒน์อ้อมสุนิสา
แซมยุรนันท์
เฉลียงแซมมาทีหลังฮะ
อ๋อ
อ่า
แสงระวีไหมยัง
แสงแสงระวีก็ใกล้ๆกันทีหลังหน่อยสามโทน
อ่า
นั่นนะคือยอดจุดขายของอ่าจุดขายของคีตาเลยพอเข้าไปถึงปั๊บเจอคุณสมพงษ์นั่ง
อ๋อ
ไอ้นี่โฆษณานี่หว่า
อ่าใช่ใช่เขาเขาดังมาจากโฆษณา
ผมมาจากดังมาจากโฆษณาไง
โฆษณา
ไม่ฟังเพลง
เอาเลย
เอา
เหรอ
นั่นแหละคือยุคของคนที่เอา
หาในแบบ
ในแบบนางแบบ
อ่า
มาร้องเพลง
ดาราเข้าไปร้องเพลงอันแรกเลยเนี่ย คือคีตา
เอาคนดังอยู่แล้วเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว
แปลกไหมล่ะอ่ะผมนี่ก็แปลกอ่ะผมก็ร้องแปลกอ่ะถูกไหมถ้ายอมรับกันในวงการนักร้องเขาก็รู้อยู่แล้วอีนี่มันร้องเพลงแปลกอ่ะพงษ์พัฒน์ร้องแปลกไหม
แต่
เอกลักษณ์
เออ
อ่า
อันนี้คือเอกลักษณ์ของศิลปิน
เออ
ใช่ใช่
เออมันมี
ผมเอกลักษณ์
ใช่
เอกลักษณ์ไงแล้วดังทุกคน
พี่ภู
ครับ
แรกๆอัลบั้มแรกๆเป็นแผ่นหรือเป็นเทปตอน
เป็นเทปแล้วครับเป็นแผ่นแล้วก็คือมีแผ่นเสียงด้วยเพราะว่าเวลาส่งไปให้วิทยุเปิดจะต้องส่งเป็นแผ่น
อ่า
มีสองแบบ
เสียงไป
เริ่มมีปลอมบ้างไหมยุคเทปใครโดนปลอมบ้างยุคเทปฟุตตี้มีไหมโดนไหม
ไม่มีจริงด้วยเหรอ เห็นที่ขายมีแต่ปลอม
นี่ ยุคยุคนั้นเนี่ยนะไม่มีไหนใครไม่โดน
คือโดนหมดอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีบริษัทผลิตผลิตเอ้ย
อ่าปั๊มเทป
อ่าแล้วก็บริษัทจำหน่าย
อ่ามัน
ปั๊มเทป
อ่าสมมติสมมติแกรมมี่อย่างเงี้ยแกรมมี่จะเป็นบริษัทที่คิดและก็ทำ
อ่า
master
ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งบริษัทบริษัททำเทป จัดจำหน่ายเทป
อืม
แล้วก็จะจำหน่ายไปทั่วประเทศ
จะเป็นคนเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีรถมีลูกค้าที่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปส่งตรงไหนบ้าง
ทั่วประเทศ
คือคือเขาไม่ได้ผลิตเองเหมือนวันนี้เวลาเราคิดอะไรเราก็จ้างโรงงานผลิตแล้วเราก็เอามาปั๊มตายี่ห้อเราแล้วค้าขาย
อ่า เอามาขาย
เอาแล้วต้นสังกัดเขาเขาไม่ดูแลอย่างเงี้ย
เขามีปกเทปปกเทปเขามีปั๊มกับมือเลยต้อง
ดูแล
นี่หมื่นม้วนแรก
ต้องมีปั๊มนี้
ปั๊มเลยปั๊มเสร็จตีสี่อ้าวส่งออกไปบอกจังหวัดไหนจังหวัดแรกบอกส่งไปแถวนครสวรรค์อยุธยากูไล่ไปทุกแผงตั้งแต่อยุธยานครถึงนครสวรรค์
ขับรถไปดู
ขับรถตามไปดูแผงเทปที่เขาไปส่ง
โอ้โห
ไม่มีม้วนไหนที่กูปั๊มเลยสักอันหนึ่ง จริงๆ
เรื่องราวและความทรงจำดีๆเกี่ยวกับวงการเพลงไทยในวันวานยังมีให้ได้สดับรับชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะขอรับวันนี้คุณพระช่วยหมดเวลาลงแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งวันนะขอรับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง เก้าโมงสิบนาทีวันนี้สวัสดีครับ